ที่แน่ๆคือได้ดูภาพตัวอย่างของภาพยนตร์ภาพนิ่งเนี่ยนะครับ เห็นเป็น หาเลย
ฮะ
นะฮะหลายภาพเลย สนุกดีไหม
พี่บ๊อบเขาชอบตื่นมาตีสามตีสี่มาลุยหิมะ
<laughs> ลุยมา
เออ <laughs> คิดว่าไปเที่ยวนี้
เออ ครับ
เหนื่อยหน่อยนะฮะทั้งทีมงาน
ครับ อ่า
ก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าคิดว่าคุ้มฮะ ก็
ต่างจากเมืองไทย
ก่อนก่อนเริ่มเดินทางออกจากประเทศไทยก็ประสบปัญหานิดหน่อยแต่ว่าเกี่ยวเรื่องวีซ่านะฮะ
ครับ ครับ วีซ่าธรรมดา
ครับ
อืม
ธรรมดาของโลก
ครับทุกสถานทูตก็
นึกว่า นึกว่ารถเสีย
<laughs>
เออรู้สึกไปอยู่ที่อเมริกา เวลาจะสั้นกว่าที่กะเอาไว้เดิมใช่ไหมครับครับเพราะว่าเสียเวลาเมืองไทยไปหน่อยนะ
ครับ ครับแล้ว พอออกจากกรุงเทพได้ก็เสียเวลาไปสิบวัน
โอ้โห
กำหนดหมายกำหนดการเดินทางก็วันที่แปดแต่ว่าเรา
ครับ
ออกเดินทางวันที่สิบแปด
โอ้โหสิบวันนักหนาเลย
ครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ลำบากใจแก่ผู้สร้างแล้วก็ผู้กำกับด้วย
อ๋อครับ แต่ก็นับว่าโชคดีนะฮะเท่าที่ทราบภายหลังก็รู้สึกว่าได้รับความสำเร็จกลับมาทุกๆฝ่ายก็พอใจกันนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นงานสร้างซึ่งได้รับความสะดวกดีไม่มีอุปสรรคอะไรนะ ปกติแล้ว
ไม่มีค่ะ
เลยฮะอยากจะทราบว่าที่ไป ถ่ายทำภาพยนตร์คราวนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะแค่คุณทูนกับคุณจารุณีเท่านั้นนะในทีมงานทั้งหมดก็ว่าได้แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่พระคู่นางนี้เห็นจะมีปัญหามากทั้งนี้ด้วยเจตนารมณ์ของคุณพร้อมสินศรีบุญเรืองเนี่ยนะครับเท่าที่ผมได้ทราบเป็นความตั้งใจแรงกล้าของผู้สร้างเลยว่าต้องการที่จะพลิก
ครับ
แนวการสร้างใหม่ คือพยายามที่จะหา แฟนภาพยนตร์ไทยซึ่งไม่เคยชมภาพยนตร์ไทยมาก่อนเลยไปชมแล้วก็ ให้ชื่นชมกันคือเปลี่ยนทัศนคติสมัย
ครับ
ว่าภาพยนตร์ไทยนั้นไม่ใช่จะชมกันเฉพาะแฟนๆที่ชมภาพยนตร์ไทยประจำเท่านั้นแต่หมายถึงผู้ที่นิยมภาพยนตร์ต่างประเทศ
ถูก
ภาพยนตร์ไทยด้วย
ฮะ
เรื่องนี้ทำให้ทางคุณทูลและคุณจารุณีคงจะมีปัญหาบ้างใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะบุคลิกลักษณะของบทแสดง
ก็ตอนแรกๆที่มารับฟังเรื่องก่อนรับฟังเรื่องจากอ่า
ฮะ ครับ
อาพร้อม
ครับครับ
นะฮะ ก็บอกว่าเรื่องนี้หนักหน่อยนะ
<laughs> บอกไว้เลยนะ
ฮะ แล้วก็เลยคิดไปถึงเรื่องแบบก้อนหินอะไรพวกนี้ครับรับบท้หนักอะไรเงี้ย
โอ โอ้ครับ คุณเปิ้ลเลยครับอนุญาต
แล้วก็
ของของว่า จากที่เล่นเป็นพื้นๆธรรมดาธรรมดาหรือแก่นๆที่เคยเล่นมาก็
ครับ ฮะ
จากเด็กไทยก็เป็นเด็กลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่งนะฮะ
ค่ะนิสัยก็ออกเป็น
ครับ
อเมริกัน
ฮะ
อเมริกันก็ ก็ลำบากนิดนึงค่ะเพราะเราก็คนไทยแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
ไม่ค่อยได้รู้เรื่อง
<laughs> รู้สึกไป
ทาง ทางนู้นมากเลยแล้วก็
<laughs>
แต่งตัวแบบเป็นเด็กมีปัญหาค่ะ
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยได้ก็มีอพร้อมมีผู้ใหญ่หลายๆฝ่าย
แหมนี่นี่ อืม
มีพี่ๆนักแสดง
ครับ
มีพี่บ๊อบพี่ต้อยเศรษฐา โดยเฉพาะพี่เอกสรพงษ์เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ช่วยแล้วก็สอน
โอ
ก็
้
ก็จากความตั้งใจของทุกๆคนและเปิ้ลเองด้วย
ครับ
ก็เลย
โอ้ต้องไปรับบทที่เป็นเด็กมีปัญหาด้วยนะฮะ
สำเร็จ ค่ะ
แม้เพียงคำสั้นๆแค่นี้ก็นึกภาพออกนะว่าเป็นงานหนักสำหรับคุณเปิ้ลเพราะปกติเป็นเด็กที่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วในชีวิตจริง
ค่ะ เรียบร้อยด้วย <chuckles>
<laughs> ขอรบกวนคุณบ๊อบนะครับ
ของผมก็ไปไปหนักตรงที่ว่าเขาห้ามยิ้มเลยฮะ
นี่งานหนักมาก
<laughs> ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
เพราะหนังทุกเรื่องที่คุณบ๊อบแสดงยิ้มทั้งนั้นเลย
เลย อดที่จะโชว์จุดเด่นนะฮะ <laughs>
<laughs> เอาละครับ
แต่ก็คิดว่าเล่นจนสุดความสามารถฮะ
ครับ
ครับแล้วก็แรงใจจากพวกเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันด้วย
ครับอย่างไรก็ตามคุณบ๊อบมีจุดเด่นมากในการแสดงครั้งนี้นะฮะเพราะผู้ร่วมเดินทางไปนี่ยอมรับกันอยู่ข้อหนึ่งนะครับว่า ไปถึงไหนถึงไหนก็ตามนะครับก็ เป็นผู้ชำนาญการด้านภาษาต่างประเทศมากเป็นพิเศษเพราะว่างั้นดีกว่า
เมื่อยมือเลย <laughs>
<laughs> แล้วกัน เอ่อ
มีอยู่ข้างหนึ่ง
ฮะ
ถ่ายอยู่ข้างถนนนะฮะ
ครับ
ติดกับถนนติดกับกับถนนใหญ่แล้วก็เปิ้ลก็ยืนรอที่จะเข้าคิว
ครับ ฮะ
รอถ่าย
ฮะ
ก็ไปยืนข้างๆตึกแล้วก็ใส่ชุด
ครับ
ไอ้ลุ่มล่ามลุ่มล่ามลุ่มล่ามเนี่ยแล้วก็
ครับ เด็กมีปัญหาจุดนี้
ก็มีฝรั่งคนหนึ่งก็เดินขึ้นมา
ฮะ
ถาม
ฮะ
อ่า
จะเล่าเหรอคะ
<laughs> ขึ้นไป
คงไม่เป็นไรนะ
อ่าขึ้นไปถามแล้วก็ไปคุยแบบเหมือนก็คิดว่า เปิ้ล เป็นชาวอเมริกันเลยเพราะแต่งตัวนี่ก็ทำให้เขาหลงไปเลยคิดว่าเป็นเป็นชาวอเมริกัน
อ๋อ โอ้ อืมฮึ
เป็นเด็กอเมริกันไปเลย
อืมฮึอืมระหว่างที่พักกับสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ไกลกันมากไหมครับ
ก็บางทีใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงกว่าจะไปถึง
รถวิ่งไปนะฮะอ๋อ
ครับ แต่ว่าสถานที่คุ้มนะ
ครับ
ครับคุ้มใช่ไหม
ค่ะ
คุ้มที่จะเดินทางไปถ่าย
ค่ะ
อืม
ค่ะคุ้มค่ะ
คุ้ม
สถานที่คุ้ม
สวยมากครับ
ครับ
ใช้คำแปลกๆ <chuckles>
ครับตอนนี้ผม
สิ่งที่อยากจะรบกวนท่านอีกข้อหนึ่งเห็นจะเป็นหัวอกของผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยซึ่งก่อนหน้าจะมาสัมภาษณ์ดาราสองท่านนี้ กับผมก็ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์พร้อมศิลป์ศรีบุญเรืองหรือพันคำของเราของท่านมาพอสมควร ก็ได้ตระหนักถึงเจตนาดีถึงความตั้งใจจริงของท่าน ในการที่จะได้ให้สิ่งใหม่ๆแก่วงการภาพยนตร์ไทยซึ่งท่านได้ทุ่มเทมากและบัดนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว ในภาพยนตร์เรื่องรักสุดหัวใจ ก็ขณะนี้ข่าวล่าสุดก็ได้ทราบมาว่า ทางอาจารย์พร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง ซึ่งประสบความกระทบกระเทือนใจในสิ่งแวดล้อมได้หลายประการนี้
ครับ
ท่านถึงกับล้มป่วย
ตอนนี้พร้อมแกก็อยู่โรงพยาบาลเปาโลอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เป็นโรค เส้น
เส้นโลหิต
โลหิตในสมองแตกครับ
ครับ ครับความจริงผมก็ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์ก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นักเพราะโรคนี้เป็นโรคน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตาม
ส่วนมากจะ เหตุ <coughs> เหตุผลในการที่ว่าเส้นโลหิตแตกนี่เป็นเพราะเหตุอะไรครับ
เอ
สาเหตุนะฮะ
สาเหตุทั่วๆไปก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่า เท่า <coughs> ที่ทราบก่อน <coughs> ก่อนหน้านี้ อาจารย์พร้อมศิลป์ท่านทำงานหนักมากนะฮะ
คงไม่ได้พักผ่อน
คิดมากแล้วก็ตั้งใจมากเหลือเกินฮะ
ครับ
อีกประการหนึ่งก็เพื่อจะเร่งภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เสร็จทันเวลาคงจะเป็นไปได้อย่างไรก็ตามแฟนๆที่เป็นห่วงและปรารถนาที่จะไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผมขอกราบเรียนว่า ในตอนนี้แม่แพทย์ยังไม่อนุญาตให้เยี่ยมนะครับยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อยู่เลย ที่โรงพยาบาลเปาโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรจะกล่าวต่อท้ายในรายการสักหน่อยไหมครับในระหว่างการสนทนากันขอคุณเปิ้ลก่อนก็ได้นะครับ
สำหรับความประทับใจในเรื่องนี้คือ คือความรัก ที่มันที่มันไม่เคยได้ได้ความซาบซึ้งอย่างนี้จากที่ไหน
ครับ ครับ
ในการที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันร่วมกัน ทั้งผู้ใหญ่ทุกคนผู้ร่วมงานทุกคน
ครับ
ทุกอย่างคือความรักที่เราจะให้กับท่านผู้ชมจริงๆค่ะ
ครับ
รักสุดหัวใจค่ะ
ขอบ๊อบหน่อยนะครับ ฝากอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างก็ได้ครับ
ก็ เพียงอยากจะบอกว่า คิดว่าทุกคนนี่ประสบความสำเร็จไป
ตอนนี้ยิ้มได้เลยครับ <laughs> อนุญาต
คิดว่าทุกคนประสบความสำเร็จมากนะฮะในการพลิกบทตัวเองแล้วก็เล่นบทใหม่ที่อาพร้อมได้กำหนดให้
ครับ ครับ
ให้ให้แต่ละ คน
ครับ
ได้เล่น
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าหนังรักสุดหัวใจคงจะดีแน่เลย
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับด้วยทุนสร้างถึงสิบเอ็ดล้านบาทนะครับ และก็การข้ามน้ำข้ามทะเลไปเป็นกระบวนการใหญ่โตมโหฬาร ก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คงจะให้สิ่งแปลกๆใหม่ๆแก่วงการภาพยนตร์ไทย และก็ ผมก็อยากจะฝากไว้สักนิดหนึ่งว่า ถ้าเราได้อุ้มชูกันทุกๆฝ่ายให้วงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยได้เจริญเติบโตก้าวหน้า ในด้านภาษีอากร เกี่ยวกับการที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อไปทำนุบำรุงประเทศชาตินั้น ผมคิดว่า ทางราชการก็คงจะได้เต็มที่แต่ถ้าหากว่ามันยังมีอะไรทำให้วงการภาพยนตร์ไทยสะดุดหยุดลง โดยอุปสรรคประการใดก็ตามนะครับ ก็ปัญหาในด้านของการเก็บเกี่ยวภาษีอากรเพื่อเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวมก็มีปัญหาตามไปด้วย ด้วยความปรารถนาดีต่อวงการภาพยนตร์ไทยซึ่งเป็นของคนไทยด้วยกัน ก็ผมหวังว่าด้วยความขยันหมั่นเพียรของศิลปินเพลงด้วยความตั้งใจจริงของท่านผู้สร้างภาพยนตร์ทั้งหลาย คงจะนำมาซึ่งความสำเร็จของวงการภาพยนตร์ไทยของเรา ขอบคุณคุณบ๊อบนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
คุณทูนหิรัญทรัพย์นะฮะและคุณเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์นะฮะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ว่างๆคงจะได้รับเกียรติ จากรายการคงจะได้รับเกียรติเข้ารายการรอบบ้านผ่านเมืองของเราใหม่อีกนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปของรายการของเรายังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากนะครับจนกว่าจะหมดเวลาของรายการผมขอเชิญท่านติดตาม ตามลำดับ ในตอนนี้ก็สวัสดีท่านผู้